จ้าสวัสดีช่วงเย็นๆวันนี้พี่เพนมาเก็บมะม่วงใบมะม่วงหิมพานต์ไปขายนะคะ เนี่ยค่ะกำลังแตกยอดเลย อาทิตย์ที่แล้วลืมค่ะก็เลยไม่ได้เก็บไปขาย เนี่ยใครที่ชอบกินอาหารใต้นะคะมาได้เลย ที่ตลาดเขียวยอดกำลังอ่อนๆเลยค่ะกำลังทานเลยกินกับขนมจีนน้ำยาใต้อร่อยมากๆเลยค่ะ กำลังแตกใบอ่อนสวยๆเลย เนี่ยค่ะ กำลังน่ารับประทาน ใบมะม่วงหิมพานต์อันนี้พี่เพนปลูกนะ ยังไม่ได้ให้น้ำเลยพอดีมันจะเข้าหน้าแล้งเขาก็เลย แตกใบดีมากๆเลยค่ะแตกใบอ่อน เอาไปซื้อได้ที่ตลาดเขียวนะพี่เพนจะเก็บตรงส่วนที่อ่อนๆที่สุดเอาไปอะค่ะ เอ่อ มันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระชะลอความแก่นะคะ เนี่ยตัวเนี้ยตัวใบมะม่วงหิมพานต์เนี่ยค่ะ ก็กินได้ อาทิตย์หนึ่งสักสามครั้งได้ค่ะก็กินทีละ ขีดสองขีดได้เลยแล้วเขาบอกเขาแนะนำว่าไปกินกับพวกไอ้ น้ำพริกปลาทูนี่จะดีเลยค่ะเพราะว่ามันพวกนี้จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อโดนน้ำมันนิดๆเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็กินควบคู่กับน้ำพริกปลาทู พวก อะไรนะข้าวยำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะก็จะมีมะพร้าวเนาะพวกข้าวยำอ่ะมีน้ำมันมะพร้าว ตามที่พี่เพนดูข้อมูลมา พี่เพนก็ชอบกินกับขนมอ่าน้ำยา น้ำยาขนมจีนแกงใต้อะค่ะที่ แกงของภาคใต้อะสีเหลืองๆนั่นอะ ขนมจีนแกงใต้พี่เพนชอบมากเลย อร่อยค่ะ ประโยชน์เยอะ มี สารต้านอนุมูลอิสระสูงปรี๊ดเลยคุณหมอบอก ผักบ้านๆเรานี่แหละ ประโยชน์เหลือขนาดนับ จิ้มน้ำพริกอร่อยอร่อย แถวไหนกินบ้างเนาะพี่เพนกินตลอดเลย ไม่รู้ทางไหนเขากินมั่งหรอกแต่พี่เพนกินประจำ แต่อันนี้มันจะแก่บางอันมันแก่แล้วค่ะพี่เพนก็ไม่เอาเอาเฉพาะอันอ่อนๆเนี่ยค่ะประมาณนี้ก็ได้เยอะแล้วเหมือนกันแหละ ครึ่งถุงแล้วเนี่ย มีแต่อ่อนๆกำลังจิ้มเลยค่ะ ให้เป็นพาไปเดินไปดูตรงนั้น อุ๊บ มันก็จะรกๆหน่อยนะคะบ้านพี่เพนสวนพี่เพนนี่ ชื่อนี่ยอดอ่อนอยู่นี่ หญ้าเพียบครับ นะคะได้แล้ว นี่ ใครสนใจก็แวะมาซื้อได้ที่ตลาดเขียวนะคะ สวยๆอ่อนๆเลย โอเค พี่เพนปลูกเป็นแถวเลยนะเดี๋ยวพี่เพนให้ดูว่ามีเยอะประมาณไหน ก็ไม่เยอะมากหรอกค่ะก็พอจะได้เก็บ ขายทีละนิดทีละหน่อย เพราะว่าเป็นเพราะพี่เพนชอบกินด้วยไงพี่เพนก็เลยปลูกอันนี้นะ ชอบกินใบนะพี่เพนชอบกินผัก นะคะก็เลยปลูก ก็จะประมาณนี้ค่ะเก็บไปแล้วตรงนี้พี่เพนเก็บแล้วตะกี้ อันนี้ยังหลงอยู่นิดนึง นี่อ่อนๆเลย จ้าสำหรับคลิปนี้เป็นสวัสดีค่ะ